อันนี้เป็นเบาะที่ผม หุ้มเองนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Shopee นะครับ ราคาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ600กว่าบาทนะครับ อันนี้ เบาะเก่าเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ซื้ออันนี้มาหุ้มทับเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ด้านหลัง มองเห็นไหมวะ เดี๋ยวเปิดไฟ โอ้เปิดไฟก็ไม่ได้ช่วยอะไร อันนี้ด้านหลังนะครับ มีช่องใส่นะครับ ก็ลึกอยู่นะครับ อันนี้ตรงที่รองหัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ ก็สวยดีนะครับ รัดรูปดี ดูฝั่งนู้น มองเห็นไหมวะเนี่ย โอ้โหแสงมืดตึ๊บ นี่นะครับ ก็โอเคดีสวยดี อันนี้ เป็นช่วงเวลาเราหุ้มลงมานะครับ แล้วเราก็มันจะมีที่ตีนตุ๊กแกแปะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ก็งานก็โอเคใช้ได้ ประมาณหนึ่งนะครับ ในราคา600กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อีกทีนะครับ อันนี้จริงๆแล้วมัน เขาไม่ได้เจาะมาให้นะครับ พอเวลาเราหุ้มเข้าไปเนี่ย เราต้องเจาะแล้วก็ดันลงไปเองนะครับ มันก็จะได้งานแบบนี้นะครับ อันนี้ ตรง ที่ หัวนะครับ ก็จะมีตีนตุ๊กแก ติดอย่างนี้นะครับ ใครสนใจก็ซื้อไปหุ้มได้นะครับ นี่นะครับ มีโลโก้คำว่า New เอ้ย All New Navara นะครับ สวยดี เดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ นี่นะครับ